นี่ก็มาดู ChevroletOptra นะครับ อันนี้ มาดูอาการกันครับ โอเค อันนี้ลูกค้าแจ้งว่ามอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็เช็คเบื้องต้นมันหมุนอยู่มันฝืดนะครับ ฝืดไม่ทำงานนะ เดี๋ยวเราจะทำการวัดไฟให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดแอร์กันนะ โอเคครับ ความทำงานแล้ว มาดูความร้อนของไฮกันหน่อยนะ นี่ก็จะเห็นว่าไฮวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค เอาวัดไฟน้อง โอเค ไฟมานะครับ อ้าว อีกเส้นหนึ่ง โอเคนะครับ อย่างนี้พัดลมมีปัญหานะครับ เสียแน่นอน ไฮวิ่งนะ ทำตัวเดียวนะครับ ทำตัวนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนพัดลมครับ <sighs> นี่ก็คันนี้เลขไมล์สองแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ โอเคครับ อ่า นี่นะครับ คนขี้เหล็กค่อนข้างเยอะนะ นี่ นี่นะครับ ลูกปืนแตกเรียบร้อย โอเคครับ นี่ก็เป็นมอเตอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ โอเค แตกพังนะครับ เรียบร้อย ลูกปืน พัดลมอีกตัวหนึ่งที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ โอเค อันนี้มา ทั้งใบ ทั้งโครงเลยนะครับ เพราะว่า <coughs> มอเตอร์ไม่มีขาแยกนะ ครับ นี่ก็มาดูนะครับ หลังจากที่ ทำการเปลี่ยนพัดลมเรียบร้อยแล้วมาดูเกจกันหน่อยนะครับ ค่าเกจ ด้าน suction สามสิบ นะครับ high side สองร้อยพอดีเป๊ะเลยฮะ <coughs> ดูพัดลมครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เปลี่ยนเรียบร้อยนะ ลมก็จะแรงแล้วนะครับ โอเค โอเคครับ นี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับ โอเคครับ มาดูอุณหภูมิกันหน่อยนะครับ ก็ ในห้องโดยสารก็ความเย็นก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ แปดจุดสาม องศานะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ อยู่ระหว่างการเทส รอส่งมอบรถให้ลูกค้าครับ ฝากร้านด้วยนะครับ หนุ่มออโต้แอร์ครับ ตรงข้ามโรงเรียนลาดปลาเค้าวิทยาคมครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ ติดต่อสอบถามได้ครับ ที่เบอร์ช่างหนุ่มครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ